ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 ถึงปีพุทธศักราช 2557 ข้อตกลงความร่วมมือฝรั่งเศส ยูเนสโก อนุญาตให้องค์กรค้นหาข้อเท็จจริงในภารกิจ และการสนับสนุนทางเทคนิคแก่ทางการลาว เพื่อระบุแกนหลักของกลยุทธ์การจัดการภูมิทัศน์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อรักษาคุณค่าของทรัพย์สิน ตามคำร้องขอของทางการลาว ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์และการคุ้มครองเมืองหลวงพระบางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และผู้จัดการภูมิทัศน์วัฒนธรรมวาลเดอลัวฝรั่งเศส ได้รับการระดมโดยศูนย์มรดกโลก พวกเขาเตรียมร่างกลยุทธ์การจัดการสำหรับพื้นที่ โดยอาศัยการฟื้นฟูระบบไฮดรอลิกของที่ราบ การรวมหลักการบริหารจัดการเมืองจำปาสักในฐานะเมืองริมแม่น้ำ